你好，小朋友 สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับเหอเหล่าซือกันอีกครั้งนะคะ เรามาเรียนภาษาจีนกันแบบไม่ต้องเครียดกันดีกว่า ทุกคนจำที่เหล่าซือพูดอยู่บ่อยๆได้ใช่ไหมคะว่า ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิด中文并没有你想象的那么难มาฟังเหล่าซือเล่านิทานเป็นภาษาจีน แล้วเหล่าซือจะแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังนะคะ ในตอนท้ายก็จะมีสรุปคำศัพท์ใหม่ๆให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ แล้วเรามาเริ่มกันเลย นิทานที่เหล่าซือจะเล่าให้เด็กๆฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เด็กเลี้ยงแกะ ชื่อภาษาจีนก็คือ หลางหลายเหล่อ จากหนังสือนิทานเล่มนี้ค่ะ ดีมากๆเลย มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ从前有一个放羊娃，每天都赶着羊群到山上放羊。กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งที่ชอบเลี้ยงแกะ ทุกๆวันเขาจะคอยต้อนฝูงแกะขึ้นไปบนเนินเขา เพื่อพาไปกินหญ้า แล้วคอยเฝ้าดูฝูงแกะไม่ให้หายไปไหน一天，放羊娃想捉弄山下干活的人，就大声喊道：“狼来了，狼来了！”อยู่มาวันหนึ่ง เด็กชายเลี้ยงแกะเกิดความเบื่อหน่าย คิดอยากจะแกล้งพวกชาวบ้าน ที่กำลังทำไร่ทำนากันอยู่ จึงตะโกนออกไปว่า หมาป่ามาแล้ว หมาป่ามาแล้ว人们拿着石头和扁担跑到山上，只见羊儿在悠闲地吃草，根本没有狼。人们问放羊娃：“狼在哪儿呢？这是怎么回事？”พวกชาวบ้านต่างพากันวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา บางคนก็ถือจอบ บางคนก็ถือไม้คานหาม เมื่อไปถึงกลับพบว่า พวกฝูงแกะกำลังกินหญ้ากันอย่างสุขสบาย ไม่มีหมาป่าสักตัว พวกชาวบ้านก็ถามเด็กเลี้ยงแกะว่า เอ้า แล้วหมาป่าอยู่ที่ไหนล่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย 放羊娃哈哈大笑，我是跟你们闹着玩的。人们摇摇头，下山去了。เด็กเลี้ยงแกะก็หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่า ผมหลอกพวกคุณเองล่ะ หมาป่าจะมีที่ไหนกัน พวกชาวบ้านยืนงงงวย พร้อมส่ายหัว แย่จริงๆเลย ไอ้เด็กเลี้ยงแกะ แล้วก็เดินจากไป 过了几天，山下干活的人们又听见放羊娃在叫：“狼来了，狼来了！”ผ่านไปอีกไม่กี่วัน พวกชาวบ้านที่กำลังทำงาน ก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กเลี้ยงแกะว่า หมาป่ามาแล้ว หมาป่ามาแล้ว 他们急急忙忙跑到山上，发现又上了放羊娃的当。พวกชาวบ้านรีบวิ่งกันขึ้นไปบนภูเขา แล้วพบว่าตนเองนั้นหลงกลเจ้าเด็กเลี้ยงแกะเข้าให้อีกแล้ว 有一天，狼真的来了。它冲进羊群，见羊就咬。มีอยู่วันหนึ่ง หมาป่ามาจริงๆ หมาป่ารีบเข้าไปในฝูงแกะ กัดกินฝูงแกะอย่างเอร็ดอร่อย ง่อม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  放羊娃吓得大声叫喊：“狼来了，狼来了！嗯嗯嗯，救命啊，救命啊！”เด็กเลี้ยงแกะตกใจร้องไห้เสียงดัง แล้วตะโกนออกไปว่า หมาป่ามาแล้ว หมาป่ามาแล้ว อือช่วยด้วย ช่วยด้วย 山下的人们以为他又在开玩笑，根本就不理睬他，继续干农活。พวกชาวบ้านคิดว่าเด็กเลี้ยงแกะต้องหลอกพวกเขาอีกแน่ๆ จึงไม่สนใจเด็กเลี้ยงแกะอีก แล้วก็ทำงานกันต่อไป放羊娃看着被狼咬死的羊，后悔地哭了起来。เด็กเลี้ยงแกะเมื่อได้เห็นแกะของตนถูกหมาป่ากัดกินตายหมด จึงได้แต่ยืนร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียว จบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ท้ายที่สุดแล้ว ฝูงแกะก็ถูกหมาป่ากินจริงๆ พวกชาวบ้านไม่ได้มาช่วยเด็กเลี้ยงแกะอีกแล้ว เพราะว่าถูกเด็กเลี้ยงแกะหลอกหลายครั้งหลายคราว ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครเชื่อใช่ไหมคะ เด็กๆคะ ถ้าเราไปโกหกใคร แล้วทำให้ใครเขาเดือดร้อน เขาอาจจะเรียกเราว่าเด็กเลี้ยงแกะก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องคิดให้ดีก่อนพูดนะคะเด็กๆ我们来看生词吧。เรามาดูคำศัพท์กันเลยนะคะ คำแรก หยาง แปลว่า แกะ หลาง แปลว่า หมาป่า หลาย แปลว่า มา เลอ แปลว่า แล้ว ฟ่างหยาง แปลว่า ต้อนแกะไปกินหญ้า แล้วคอยเฝ้าดูแลค่ะ คำต่อไป เหม่เทียน แปลว่า ทุกวัน จัวน่ง แปลว่า หยอกล้อจนทำให้คนอื่นลำบาก ฉูโถ แปลว่า จอบ ปู้หลีฉาย แปลว่า ไม่สนใจ จีหมาง แปลว่า เร่งรีบ ฟาเซียน แปลว่า ค้นพบ และ 开玩笑 แปลว่า ล้อเล่นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ได้จากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ล้างหลายเลอ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะคะ别忘复习啊，小朋友 และวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ 再见。